สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ หรือว่าช่องกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า Channel นะคะ ก็วันนี้อาจารย์จะมาทำนายดวงประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งการทำนายในคลิปนี้นะคะ จะเป็นการทำนายเพียงการงาน การเงินและสุขภาพ ส่วนการทำนายเรื่องความรักนะคะ ก็สามารถไปดูได้อีกคลิปหนึ่งที่อาจารย์แยกไว้ให้ สามารถไปเปิดในช่องของอาจารย์ โดยการกดเข้าไปในช่องอาจารย์ เข้าไปใน playlist นะคะ หรือว่าจะสามารถเข้าไปดูในวิดีโอนะคะ ก็ลองไล่ดูนะคะ ตามราศีของท่านเอง ก็การดูดวงอาจารย์เป็นแค่เพียง guideline แต่เพียงเท่านั้นที่อาจารย์บอกเป็นประจำทุกๆเดือนมาเป็นปีแล้วว่าอย่าดูแล้วนำไปงมงาย ดูเป็นเพียงแค่แนวทาง แล้วก็นำไปปรับใช้หรือ adapt เป็นในชีวิตประจำวันของคุณได้ ก็สำหรับท่านที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะ หรือปรึกษาดวงชะตาส่วนตัวให้ add มาที่ ไลน์ แอดแต่เพียงเท่านั้นนะคะ ห้ามถามมาใน inbox นะคะ เด็ดขาดเพราะอาจารย์จะไม่ตอบนะ เพราะว่าอาจารย์จะใช้ใน ไลน์ แอดแต่เพียงเท่านั้น หากท่านใดติดต่อมาได้ก็ถือว่าบุญสัมพันธ์กัน หากบางคนเนี่ยอาจจะติดต่อมาลำบากนิดนึง เพราะว่าบางที ไลน์ แอดมันเด้งออกนะคะ ค่อนข้างที่จะมีปัญหานิดนึง เพราะว่าคน add มาค่อนข้างเยอะพอสมควรหรือว่าติดตามมาเยอะนะคะ ก็กราบขออภัยด้วยไว้ณที่นี้นะคะ หากกิ่งฟ้าพูดผิดประการใดไม่ว่าจะพูดถูกใจคุณไม่พูดถูกใจคุณก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อาจารย์ทำเป็นเพียงการกุศลให้สำหรับทุกท่านที่ไม่สามารถมาดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ได้ก็สามารถดูตรงนี้เป็นการกุศลได้ ก็สำหรับหินมงคลนะคะ ที่อาจารย์จัดทำคุณก็น่าจะเห็นบ้างแล้ว หรือหลายๆท่านที่มารับหินมงคลไปดูแลหรือพี่หินนะคะ ที่อาจารย์เรียกก็สามารถไปดูที่ Instagram หรือ ไอ จี หรือว่าใน ไทม์ไลน์ของ ไลน์ แอดได้เลยนะ แล้วก็ติดตามอาจารย์โดยการกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูดวงของท่านประจำเดือนนี้กันเลยดีกว่า สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนหรือเมถุนนั่นเองนะคะ เรามาดูดวงของท่านประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกหนึ่ง กันเลยดีกว่านะคะ อย่างเช่นเคยจะใช้ไพ่พระพิฆเนศนะคะ ในการเปิดดวงให้ค่ะ Sustenance Enlightenment นะคะ The High Priestess, Ten of Wands, Six, uh, Four of Pentacles, Eight of Wands, Page of Wands, Ace of Pentacles, Three of Swords, Ace of Wands, Six of Cups, The Wheel of Fortune, The Sun โอ้ไพ่สวยจังนะคะอ่า Eight of Swords โอเค โอเค let's see นะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่านะ ดวงโดยรวมของท่านเป็นยังไงก่อนที่อาจารย์จะเจาะลึกเรื่องการงานการเงินและสุขภาพนะคะ คลิปเรื่องความรักไปดูอีกคลิปหนึ่งนะจ๊ะ พอแยกให้ชัดเจนให้เลยจะได้ดูง่ายๆ อ่ะไพ่ขึ้น Sustenance กับ Enlightenment ขึ้นแบบนี้นะคะ อาจารย์มองว่าเดือนนี้ของคุณเนี่ย เป็นเดือนที่คุณกำลังสะสมประสบการณ์ในทางที่ดีเกิดขึ้น แต่มันจะเหนื่อยจะยากนิดนึงนะ มันเป็นเดือนของงานที่ยุ่งมากอะ <laughs> เดือนนี้นะคะ แต่มันก็จะดีสำหรับคนที่อาจจะทำงานเป็นฟรีแลนซ์ทำงานที่ได้ค่าคอมมิชชั่น หรือว่าได้เงินพิเศษอะไรต่างๆนะคะ อาจารย์มองว่าเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่ค่อนข้างดีสำหรับตัวคุณ ในกรณีคุณจะต้องได้เงินรับพิเศษละหรือว่ายิ่งทำงานเยอะคุณก็ต้องได้รายรับที่ค่อนข้างเยอะนะคะบางคนอาจจะทำพวกสื่อออนไลน์ อสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือว่างานที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกงานธนาคารงานบัญชี งานตัวเลขต่างๆนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของเก่า เกี่ยวกับเรื่องดูดวงก็ได้นะคะ พวกโหราศาสตร์นะคะ หรือว่าทำเกี่ยวกับเรื่อง เครื่องรางของขลังนะคะ หรือว่างานที่เกี่ยวกับเรื่องพวกความสวยความงามสปานะคะ ของที่มีกลิ่นหอมต่างๆนะคะศัลยกรรมศัลยกรรมอะไรพวกนี้ในเดือนนี้จะรุ่งมากนะคะ งานจะเข้ามาชนเยอะพอสมควรหรือใครทำงานพวกสื่อออนไลน์ทุกชนิดก็คือแบบอาจจะขายเครื่องเสื้อผ้าขายเครื่องสำอางหรือขายอะไรสิ่งต่างๆทำออกตามพวกออนไลน์ต่างๆในเดือนนี้รุ่งนะคะ มันจะเป็นไปค่อนข้างไปในทางทิศทางที่ดีมากๆเลยนะคะ แต่เดือนนี้ของคุณเนี่ยอาจารย์มองว่า คุณจะได้ศึกษาอะไรหลาย ๆ อย่างเพิ่มเติม ได้รับประสบการณ์เพิ่มเติม อาจจะโดนดุโดนว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่อาจารย์เชื่อหนึ่งอย่างนะ ประสบการณ์คุณจะพ้นแบบล้นล้นมากกว่าคนอื่นเยอะมาก ๆ เลยนะคะ ฉะนั้นเป็นเรื่องที่ดีมาก แต่งานคุณหนักไหมโอ้โคตรโคตรหนักเลยค่ะ ขอโทษที่ต้องใช้คำนี้นะคะ หนักมาก ๆ แต่ไพ่ขึ้นแปดไม้เท้า มันแปลว่าอะไร แปลว่างานคุณกำลังไปทิศทางที่ดี หรือว่าอาจจะได้รับโอกาสจากเจ้านาย หรือมีคนเล็งเห็นศักยภาพของคุณนะคะ แต่เดือนนี้ของคุณอาจารย์มองว่าต้องระมัดระวังแค่เรื่องจิตใจคุณและคำพูดของคุณนะคะ คุณต้องนิ่งๆนะคะ อย่าระแวงเยอะไปนะคะ บางทีบางครั้งการที่ระแวงเกินไปมันทำให้ดึงดูดพลังงานด้านลบเข้ามา ฉะนั้นคุณต้องคลายเรื่องความกังวลของคุณออกให้ได้นะคะ ถ้าคุณยิ่งเป็นคนขี้กังวล ขี้คิดเยอะ ขี้คิดมาก คุณก็จะแบบย้ำคิดย้ำทำเป็นอย่างนั้นตื่นมาตอนเช้าโอ้เครียด ฉันไม่อยากไปทำงาน ไม่มีความสุข อ่ะให้เปลี่ยนทัศนคติสะกดจิตตัวเองให้ได้ ให้เปลี่ยนความคิดของตัวคุณเองให้ได้นะคะ ไม่ไม่ใช่นั้นมันก็จะเป็นแบบเดิมๆแบบนี้ เดือนนี้ของคุณมีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศนะคะ หรือแปลว่าคุณอาจจะได้เดินเดินทางไปเรียนต่อ หรือว่าอาจจะเดินทางไปทำงานก็ได้นะคะ หรือว่า งานที่ไม่อยู่ติดกับที่ค่ะอาจจะอยู่ในในประเทศไทยแต่อาจจะเดินทางหลายๆที่ในเดือนนี้ยิ่งดีหรือถ้าคุณจะไปเที่ยวต่างประเทศในเดือนนี้ยิ่งดีนะคะเหมือนเป็นการเปลี่ยนดวงในทางที่ดีนะคะเหมือนไปเปลี่ยนตัวเองค่ะเดินทางไปผ่อนคลายกลับมาคุณอาจจะได้รับแบบพลัง power up มากกว่าเดิมนะคะมีกำลังใจในการทำงานต่อไปอีกเยอะเลยนะอ่ะเรามาดูการงานของคุณแบบเจาะลึกว่าจะเป็นยังไงนะคะอ่าเป็น Ten of Wands นะคะ เป็น Three of Pentacles นะคะแล้วก็เป็น Three of Cups นะคะไพ่ขึ้นแบบนี้อย่างที่อาจารย์พูดจริงๆนะคะว่างานคุณจะหนักเหนื่อยมากแต่หนักเหนื่อยแล้วดีนะคะแต่หนึ่งอย่างที่อาจารย์กังวลก็คือตัวคุณเองแหละเป็นคนที่กังวลนะคะคืออาจารย์บอกว่าอาจารย์เป็นคนกังวลก็ตัวคุณเองจะกังวลใช่ค่ะนะคะเพราะว่าคุณอาจจะคิดลบกับตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะคือคุณอาจจะชอบคิดอะไรที่ล่วงหน้าที่เป็นเป็นเหตุการณ์ที่ ยังไม่เกิดขึ้นแต่คุณก็ยังคิดคิดไปล่วงหน้าแล้วเฮ้ยมันจะต้องแย่มันจะต้องไม่ดีหรือว่าคุณกลัวการคาดหวังพอคาดหวังแล้วคุณก็ผิดหวังคุณก็เลยไม่คาดหวังอะไรในสิ่งที่ดีคาดหวังแต่สิ่งแย่ๆมันก็เลยจะดึงแต่สิ่งแย่ๆเข้ามาฉะนั้นเปลี่ยนความคิดของตัวคุณให้ได้นะคะไม่งั้นจะแย่เอานะคะถ้าเปลี่ยนได้งานเข้ามาเงินเข้ามามีแต่คนเมตตาคนเอ็นดูนะคะงานวิ่งเข้าชนนะคะมีแต่คนสนับสนุนเรื่องการทำงานของคุณนะคะคุณอาจจะได้ทำงานหลากหลายนะคะถ้าสังเกตพระพิฆเนศนะจับทุกอย่างเลยนะคะทั้งผลสับสับปะรดนะคะขนม โมทกะนะคะค่ะเป็นส้มนะคะโอ้ผล ผลไม้เต็มไปหมดเลยนะคะคือคุณอาจจะได้ผลผลิตอะไรบางอย่างที่ดีนะคะหรือว่าได้สร้างผลงานที่ดีมีคนเห็นด้วยกับการทำงานของคุณหรือว่าตัวคุณเองถ้าคิดจะย้ายงานถามว่าย้ายได้ไหมได้ค่ะก็มีโอกาสได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณทำงานไปแบบไปไปนานๆคุณอาจจะเบื่อก็ได้นะคะหรือว่าเจอเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆคุณก็ท้อแล้วนะคะอันนี้อาจารย์ขออภัยนะคะมันร่วงเมื่อกี้อ่ะก็เลยบอกว่าตัวคุณเองต้องต้องแก้ที่จิตใจตัวของคุณเองนะคะอย่าไปหวั่นไหวกับสถานการณ์รอบข้างนะคะใครจะพูดไม่ดีมาถ้าคุณไม่ได้ผิดคุณไม่ต้องไปดิ้นกับเขานะคะเพราะว่าคุณยิ่งดิ้นนะคะคุณจะเหมือนไม่ยอมรับกับสิ่งที่เขาพูดนะคะแต่ถ้ามันจำเป็นต้องแก้ข่าวก็ต้องแก้ในบางสิ่งบางอย่างถ้ามันร้ายแรงเกินไปนะคะก็มีปากมีเสียงบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะแต่เดือนนี้ของคุณอาจารย์มองว่าถ้ายิ่งนิ่งคุณจะยิ่งชนะนะคะศัตรูหมู่มารทำอะไรคุณไม่ได้นอกจากตัวคุณเองแบบไปดิ้นตามที่เขาพูดนะคะอ่าฉะนั้นคุณต้องตั้งสติดีๆนะจ๊ะอ่ะเรามาดูต่อสำหรับเรื่องการเงินของคุณว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การเงิน เอ่อไพ่ขึ้นสิบถ้วยนะคะไพ่ขึ้นว้าวเจ็ดเหรียญโอ้ไพ่ขึ้นดีนี่นะไพ่ขึ้นโอเคเลยแหละ <laughs> เรื่องการเงินของคุณคุณจะมีเก็บในเดือนนี้เยอะตั้งแต่ต้นเลยจริงๆที่ที่มันเปิดไพ่มาพระพิฆเนศก็บอกเลยว่าเงินคุณจะเก็บมีเงินเก็บเหลือใช้อะในเดือนนี้หรือว่าคุณอาจจะไม่มีเวลาใช้ตังค์ก็ได้แต่เงินจะเข้ามาเยอะมากนะคะอาจจะเข้ามาจากแบบลูกค้ารายใหญ่ๆนะคะหรือมีคนมาสั่งออเดอร์เยอะนะคะในกรณีแบบพวกคนที่ทำงานที่แบบได้งานเงินเยอะแบบเงินแบบไม่ไม่ fix อะค่ะนะคะหรือว่าถ้า คุณทำงานปัจจุบันเป็นแบบเงินเดือนที่ fix แต่คุณอาจจะมีอาชีพอีกอาชีพเสริมหนึ่งอาชีพเสริมคุณอาจจะเงินเข้ามาค่อนข้างโอเคถ้าคุณขยันนะคะคืออาจารย์มองว่าบางคนบอกว่าอุ้ยดวงกิ่งฟ้าบอกว่าดูดีมากเลยแต่ทำไมดิฉันได้เงินก็ไม่เห็นได้ดีเลยอ่ะเออคุณดูที่ตัวคุณเองด้วยการกระทำของตัวคุณเองถ้าคุณพยายามดวงมันเปิดแล้วแต่คุณไม่มีความพยายามคุณก็นอนนิ่งอะค่ะรอความรวยไปเถอะนะคะคงไม่เห็นผลอะไรบางคนบอกว่าหมอดูทักจะรวยแล้วไม่ต้องทำมาหากินเลยค่ะนอนกระดิกขาอยู่บ้าน <laughs> อันนั้นไม่ใช่นะคะอันนี้เป็นมุกนะในมุกในตลกหกฉากถ้าอาจารย์จำไม่ผิดนะเออหมอหมอดูจะบอกรวยแล้วนะคะไม่ต้องทำหากินอะไรเลยนอนเลยนะคะอันนี้ก็คือมันเช่นเดียวกันกับที่อาจารย์จะบอกคุณว่าเอ่อถ้าอาจารย์บอกว่าเออดวงคุณดีเอ้ยขายได้ดีมากเลยแต่คุณแบบคุณขายสินค้าที่มันเหมือนกับคนอื่นไม่มีความยูนิคไม่มีความโดดเด่นการตลาดไม่ดีไม่ได้ตั้งเพจคุณไม่มีความพยายามเออมันคงไม่เห็นผลแล้วค่ะฉะนั้นเลยบอกว่าอยู่ที่ความพยายามของเราด้วยนะคะในเดือนนี้เงินของคุณจะเข้ามาดีมากเยอะมากแนะนำนะเอาเงินตรงนี้ไปซื้อทองไปซื้อแบบพวกที่ดินก็ได้สังหาอะไรต่างๆหรือว่าเอาเงินไป ลงทุนกับอะไรบางอย่างที่มันสามารถแปลเป็นเงินได้ในอนาคตที่คุณไม่เดือดร้อนตัวคุณเองคุณก็ต้องวางแผนด้วยนะไม่ใช่บอกว่าอาจารย์บอกว่าเฮ้ยไปซื้อที่ดินเลยแต่ที่ดินตรงนั้นมันจะขายไม่ออกในอนาคตทำยังไงดีล่ะอ่ะฉะนั้นดูดีๆนิดหนึ่งนะคะในเดือนนี้คุณอาจจะได้รับมรดกตกทอดจากครอบครัวก็ได้หรือว่าเงินทองต่างๆนะคะจากครอบครัวก็ดีนะคะหรือว่าคุณอาจจะได้รับความเมตตาจากทางครอบครัวของคุณก็ได้เงินของคุณอาจจะมาจากครอบครัวก็ได้พอไม่มีขัดสนพ่อแม่อาจจะให้หรือว่าคนในครอบครัวอาจจะให้ก็ดีนะคะฉะนั้นเลยบอกว่าไม่ต้องกลัวเลยนะคะจะไม่มีตังค์ใช้มีค่ะแต่แค่ว่าช่วงนี้คุณก็ต้องเก็บหอมรอมริบนะคะถ้าสมมติกรณีเงินมันเข้ามาเยอะจริงๆตามที่อาจารย์พูดนะอ่าเรามาดูเรื่องสุขภาพกันเลยดีกว่าสุขภาพไพ่ขึ้น Page of Swords นะคะไพ่ขึ้น King of Swords นะคะงานหนักจริงๆด้วยนะคะไพ่ขึ้นแปด แปด แปด แปดดาบตั้งแต่ต้นเลยนะคะแล้วไพ่ขึ้น The Chariot คุณต้องระมัดระวังเรื่องการเดินทางนะคะอาจจะเลือดตกยางออกก็ได้หรือว่าเรามาระวังอุบัติเหตุต่างๆนะคะฉะนั้นให้สวดบทกะระนียะเมตตสุตังไปหาใน Google เองนะไม่ต้องมาถามอาจารย์กะระนียะเมตตสุตังกอไก่สระอะนะคะกะระนียะเมตตสุตัง แล้วก็แนะนำสวดบทอื่นๆด้วยนะไม่ใช่บทนี้บทเดียวอาราธนาศีลห้าถังสัมมาพาหุงชินบัญชรชัยปริตอะไรพวกเนี้ยต้องสวดด้วยนะคะแล้วก็แผ่เมตตากรวดน้ำลงดินจำเป็นมากนะคะคือถ้าคุณแบบทำบุญทุกอย่างอาจารย์บอกให้แบบกรวดรวบยอดอาจจะใช้บทกรวดน้ำแบบยาวของแม่ชีทศพรไปหาเองใน Google เขียนว่าบทกรวดน้ำแบบยาวของแม่ชีทศพรมันจะเป็นเวอร์ชันภาษาไทยไม่ใช่ภาษาบาลีแต่กรวดแล้วดีมากนะคะถ้าคุณภาษาภาษาบาลีแต่คุณไม่เข้าใจความหมายอาจารย์มองว่าอ่านภาษาไทยที่รู้ความหมายจะดีกว่านะคะเพราะบางคนอ่านไปแล้วก็ไม่ได้สติไม่รู้ว่าตัวเองอ่านอะไรลงไปอย่างเช่นบทพาหุงบางคนก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรบ้างคือไปอ่านคำแปลบ้างนิดนึงเพื่อให้รู้ว่าจริงๆพาหุงขจัดสิ่งที่ไม่ดีขจัดศัตรูในใจเราและศัตรูรอบข้างของเราได้ด้วยนะคะทำให้เราเกิดสติได้ด้วยฉะนั้นเดือนนี้ของคุณอาจารย์มองว่าต้องไปสวดบทกรณียเมตตสุตตังถ้าต้องการให้คุ้มครองมากกว่าเดิมยอดพระกันไตรปิฎกนะคะจะช่วยคุณได้เยอะมากๆเลยนะคะบางคนบอกว่าสวดยอดพระกันไตรปิฎกแล้วจะดวงไม่ดีเดี๋ยวก่อนนะคะคุณ อันนี้ไม่ทราบว่าฟังมาจากไหนคือกิ่งฟ้างงมากตอนนั้นแบบมีคนมาดูดวงกับกิ่งฟ้าใช่ไหมบอกว่าเนี่ยมีคนหมอดูใครก็ไม่รู้ทักบอกว่าห้ามสวดบทย่อประกันคุณคะบทสวดมนต์เขามีให้สวดค่ะไม่นั้นเขาจะไม่เรียกว่าบทสวดมนต์นะคะแล้วก็ย่อพระกันไตรปิฎกเอ่อขอโทษนะมันยาวมากถ้าใครสวดแล้วดีมากๆเลยนะคะไอสิ่งที่ยาวๆเนี่ยของดีแต่คุณกลับบอกว่าอุ้ยไปเชื่อคนนู้นคนนี้คุณยังไม่พิสูจน์เลยเลยไม่กล้าสวดเลยคือบทสวดมนต์เนี่ยถ้างั้นพระสวดแล้วมันก็ไม่ดีสิถ้าพระจะสวดทำไมยอดพระกันปิฎกยอดพระกันไตรปิฎกพระก็สวดกันนะคะฉะนั้นเลยบอกว่าสวดบทนี้ก็จะยิ่งได้ดีนะคะแต่จริงๆอาจารย์มองว่าสวดบทไหนก็ได้ที่คุณรู้สึกสบายใจที่จะสวดถ้ายิ่งสวดมันก็จะยิ่งเพิ่มสมาธิพอมีสมาธิคุณทำอะไรก็ตามแต่มันก็จะแคล้วคลาดแล้วก็จะทำให้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณด้วยนะคะได้หลายๆต่อเลยถ้าหลักวิทยาศาสตร์ก็คือสติปัญญาแล้วก็ความใจเย็นหรือว่ามันจะทำให้คุณแบบในสมองคุณปิ๊งไอเดียนู่นนี่นั่นสามารถทำอะไรที่แบบได้แหวกแนวคนอื่นเขาหรือว่ามีความโดดเด่นมากคนอื่นเขาหรือว่าเหมือน catch attention คนอื่นได้ดีกว่าฉะนั้นอาจารย์อยากแนะนำให้คุณสวดมนต์นะคะ มันจะช่วยคุณได้เยอะมากจริงๆค่ะฉะนั้นเรื่องความรักไปดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ ไลค์นะคะกดติดตามกด subscribe นะคะโดยการเข้าไปในช่องของอาจารย์ได้เลยค่ะอ่าแบบนี้นะคะก็จะเห็นเป็นช่องของอาจารย์นะอ่าแล้วก็คุณก็กดเข้าไปในช่องนะคะอ่าเสร็จแล้วก็ขึ้นเป็นหน้านะคะจอของช่อง Channel ของอาจารย์กิ่งฟ้า สองสี่หกห้า นะคะกด subscribe เลยกดติดตามนะคะตรงปุ่มสีแดงมันก็จะขึ้นว่าคุณติดตามแล้วแต่อย่าลืมนะคะว่าคุณต้องกด กระดิ่งตรงนี้ด้านข้างด้วยเพราะว่าคุณจะได้รับข่าวสารอัปเดตต่างๆนะคะ ในการดูดวงของช่องกิ่งฟ้านั่นเองค่ะ